เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะผมอยู่ในพบกับ game Max the Curse of Brotherhood นะฮะโอเค ใน part ที่ 5 นะครับโอเค part นี้นะครับเราจะเจออะไรบ้างเราไม่รู้นะ <laughs> ถ้าผมอ่าน part ผิดยังไงผมต้องขออภัยด้วยนะ
Oh, Max. Well done.
โอเคโอเค
Well done.
ลุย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 
Yeah, well, I'm just glad to be out.
ไปไป ไปไป
I was not wrong about you.
เดี๋ยวสักครู่นะฮะโอเคผมขออภัยนะผมออกไปดูโปรแกรมมานะ เพื่อผมอัดโปรแกรมผิดนะโอเคไม่มีอะไร ยังต้องทำไงวะเนี่ย ไอ้หิ เดี๋ยวเฮ้ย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 มันตามตูดออกมาคืออะไรกัน นั่นแน่ เล่นลูก เล่นอะไรแปลกๆกันเนี่ยไอ้พวกนี้
Trap them under a branch, Max.
อ๋อโอเคมันคืออะไรวะ แล้วทำไมเมื่อกี้มันหล่นทับไปได้ยังไง มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะยังไม่เคยตาย เมื่อกี้มันเหมือนไล่ตามเรามา มันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยเมื่อกี้นี้มันโดนทับแล้วมันก็ไอเนี่ย มันต้องเป็นอะไรแน่ๆเลยไม่งั้นมันไม่ให้ทำอย่างนี้หรอก ถ้าผมลองขวาดอย่างเงี้ย มันไล่ตามผมมาเห็นไหมเห็นไหม มันคืออะไรอ่ะ มันเหมือนผีเสื้อไป ผีเสื้อเลยอ่ะ ผมว่าผมต้องทำอะไรกับพวกนี้แน่ๆเลย ไม่ให้มันเข้ามาโจมตีผมอะนะผมว่า ตึ๊บแล้วขึ้นยังไงวะ เฮ้อ แล้วขึ้นยังไงอะ โอเคได้อยู่ โอเค อึ๊บ ถูกต้อง มันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยพวกนี้ ผมว่าไอ้พวกนี้มันแปลกๆท่านผู้ชม เนี่ย อ๋อมันช็อตได้ มีเลี้ยงนะครับท่านผู้ชม ผมว่านะ ผมดูวิธีการกำจัดพวกแม่งมัน นี่ไง ไม่ได้ ไอ้นี่มันทำลายได้ไอ้นี่มันไม่ธรรมดาไอ้พวกนี้มันไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ยพวกนี้ อึบอึบอันนั้นนั่นนะ ผมโดดไม่ถึงครับท่านผู้ชม ผมต้องทำอะไรบางอย่าง เฮ้ย ไม่ได้ด้วยเฮ้ย งานง่างแล้วครับงานง่าง เดี๋ยวนะผมต้องทำอะไรให้มันดีกว่านี้ มันต้องมีอะไรที่แบบ มันต้องเป็นตัวอะไรที่แบบว่านี่แน่ๆเลย ผมต้องทำยังไงกับมันดีอะ แล้วผมเอาตรงนี้ทอดแบบนี้ได้ไหม โอเคได้อยู่โอ้ยน่าเสียดาย ปะ โอ้โหผมเห็นอย่างนี้ปุ๊บรู้เลยครับมันทำไง มันต้องทำอะไรบางอย่าง นี่ไงนี่ไงได้ละถ้ามีเสียงนกเสียงอะไรต้องขออภัยนะ ต้องให้มันครอบตัวเราใช่ไหม มันถึงจะทำอะไรเราไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้ ความจริงเข้าด้านข้างมันก็เข้าได้แล้วนะ <laughs> ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย โอเคครับขึ้นไป ไม่มาใช่ไหมโอเครอดรอด ปลอดภัยปลอดภัย ตื้อตื้อตื้อเราต้องวิ่งไปฝั่งนู้นใช่ไหม มีแววแปลกๆวิ่งไปฝั่งนู้นอึ๊บป้ายป้ายฮู้วู้วู้วู้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ตกอะคืออะไรกันเราต้องโดดใช่ไหม อึ๊บโอเคอ๋อ เราต้องโดดอะ มาโดดโดดโดด อึ๊บถึงไหมเนี่ย โอ้ถึง มีด้านบนด้วยครับท่านผู้ชม ผมว่าต้องต่อแบบนี้แน่เลยให้เป็นสายยาวๆ ถ้าบอกว่าเนี่ยท้ายด้วย อึ๊บ เราต้องขึ้นไปด้านบนเหรอ อุ้ยจริงด้วยครับขึ้นไปด้านบน โอ้โห กว้างมากๆตรงนี้ ปะปีนขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้นอึ๊บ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 ขึ้นไปโดยด่วน <coughs> โอเคครับ ตรงนี้มีอะไรปะเนี่ย โอ้กระตุก มีอีกแล้วอ่ะไอตัวเนี้ยอะไรวะ เราต้องครอบมันแน่ๆเลยนั่นไง โธ่ easy easy ถ้ามีเสียงนกเสียงอะไรก็ต้องขออภัยนะครับ ดึง โอเคโอเค ดึงทีโคตรแรง What What มึงรอดมาได้ยังไงวะ จะไม่ธรรมดาทันนะพวกเองจะไม่ธรรมดาทันแล้วนะพวกเองเนี่ยฮะ รอดข้ามมาได้นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะเพื่อน มันต้องมาอีกแน่ๆมาไปไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม ด้านล่างเหรอโอเคด้านล่าง ปุ๊บโอเคถูกต้องโอ้ย ผมว่าแล้วผมติดอะไรตั้งนานด้านบน อีกแล้วเหรอ อย่างนี้มันจะได้ป่าวะ <laughs> แล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้อันกระตุกติ๊กเตีย เฮ้ย มีความคิดดีๆครับ ไม่ดีแล้วอันนี้ความคิดไม่ดีแล้ว เว้ยเนยกู ถ้าอย่างนี้ความคิดดีอยู่ แล้วก็ตัดลงมาปุ๊บให้มันลงมาตรงนี้ อย่านะอย่านะ ไอ้ตรงนี้ก็ทอด อย่านะ ปึ๊บ แบบนี้ได้ไหม จะถึงมั้ยวะ เฮ้ยมันหลุดแล้วมันหลุดมันหลุดอันนั้นนั่นนะอันนั้นนั่นนะ อายะยะยะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชม เฮ้ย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 อย่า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  นี่เราก็ทำให้มันขึ้นข้างบนได้นี่ ใช่ไหม เว้ยเลยถล่มแม่งเลย อ๋อผมรู้แล้วรู้วิธีแล้ว เราก็ช้อนมันอย่างนี้ไง เอาใหม่ใหม่มันยังไม่หมดยังไม่หมด ไม่ได้ไม่ได้เชือกแม่งไม่ตึงว่ะ มันตึงอ่ะ มันติดตัวดึงไม่ได้ไม่ได้ ต้องหมอบไปเนี่ย โอเคโอเคหมอบได้อยู่ ดึงอึ๊บ ธรรมดาผมเอาดินเอาหินดันก็ได้นั่นน่ะ เนี่ยโอ้ยแย่ละแย่ละอันนี้แย่ของจริง โอ้แย่ของจริงตายเลยกู จะกระโดดหมอบซะหน่อย ไม่เป็นไรเว้ย เคยกลัวอะไรที่ไหนอะ วิความกลัวนี้ จิบหาย ทำไงดีครับท่านผู้ชม มันยากเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆ ถ้าเราโดดไปเราโดนแน่ๆเลยเนี่ย ผมมั่นใจ 100% เนี่ย ถ้าผมหักมันตรงนี้มาก่อน แล้วก็ปึ๊บอย่างนี้แล้วก็ดันตรงนี้ขึ้น โดดปีนตรงนี้ขึ้นอึ๊บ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  ชิบหายแล้วกู ตายอีกแล้ว ถ้าสมมุติว่าผมล้อมันมาอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าผมล้อมัน แบบนี้ นะครับแล้วผมก็ลอง มันไปอยู่จุดๆเดียวกันหมดเลย <laughs> ท่านผู้ชมครับ โอ้โหอย่างนี้สบายมากเลยเนี่ยถ้ามันอยู่จุดเดียวกันแบบนี้ ไม่ มันเร็วมากๆ เวเนสอันนี้คิดหนักนะเนี่ย ทำไมตอนแรกมันยากกว่านี้มันคิดได้วะ ผมต้องตบมันลงก่อน แล้วก็ดันขึ้นมาตรงนี้ เฮ้ยไม่ได้ลองดันขึ้นเลี้ยวมาตรงนี้ มันดันเลี้ยวได้นี่หว่า ท่านผู้ชมผมก็โง่ตั้งนาน มันก็ดันเลี้ยวได้นี่หว่าในระยะที่แบบว่า ไม่ได้เลยเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ฝั่งนี้หมดเลย เว้ยเลยกูจะทำไงมันไปอยู่ฝั่งนู้นบ้างวะ ตกมันลงแบบนี้ เฮ้ย หลบไปดิ ไอหิ่งห้อยกวนตีน อึ๊บ ไม่ได้วะ ตายแล้วตายแล้วตอนนี้เย็นแล้วนะท่านผู้ชม หรือว่าผมต้องเชิดขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ปึ๊บอย่างนี้ ไม่ได้อีกวะอีเวเลย โมโหแล้วเนี่ย โมโหแล้วเนี่ยโมโหแล้วเนี่ย เครียดแล้วเนี่ยเริ่มเครียดแล้วนะ แล้วตรงนี้ดันให้ตึงไปเลย ตึงไปเลย เอาใหม่ใหม่ ไอ้ตุไอ้หิ่งห้อยมันก็เก๊กะเหลือเกิน มันไม่ตึงอ่ะท่านผู้ชม ไอ้สองตัวนี้มันเกะกะครับ โอเค ผมพอเคลียร์ได้อยู่อุ้ย โอ้แย่แล้วแย่แล้วโอเคดันใหม่อึ๊บ แล้วก็ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่แบบนี้ โอเคแบบนี้ก็แบบนี้วะชิบหาย ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ ตกอีกแล้วอะไรวะ ไม่ดีเลยโอเคโอเค อึ๊บขึ้นใหม่ อ่ะเอาใหม่ใหม่ใหม่ ผมจะทำไงดีครับ ให้ผมจะขึ้นไปฝั่งนี้ได้ โดยแบบปลอดภัยที่สุดอะ มันไม่ได้ อ๋อผมรู้แหละ ท่านผู้ชม ผมรู้แหละ แบบนี้แน่ๆเลย โอเค เดี๋ยวผมจะโดดลง แล้วผมจะดันขึ้นตัวเองขึ้นแบบนี้ ปะโถโง่ตั้งนานตั้งหลายนาที ตรงนี้ต้องแบบไงอะ โอ้โหเสียงจิ้งจงเสียงจิ้งจกเสียงนกเสียงอะไรครบเซตเลยเนาะ อัธยาศัยดีเหลือเกิน เครียดเครียด <laughs> ร้องเลย ไอ้ตรงนี้ผมต้องทำแบบนี้แน่เลย เป็นโค้งๆเนี่ยแล้วก็ดันไป <coughs> โอเคดันดิ ดันดิ อึ๊บโอเค มันต้องเป็นแบบที่ผมคิดแบบนี้แน่ๆเลยครับท่านผู้ชม เอาใหม่ตรงนี้ตัดใหม่ อุ้ยตัดไอ้นี่ไป โอเค อึ๊บ ไม่ถึงได้ยังไงวะ อึ๊บโอเคถึงละ โอเคได้อยู่ เป็นเกมที่สุดยอดมากๆอ่ะ หัวอาจจะเสียได้เลยในเกมเนี้ย มีความคิดดีๆอยู่อย่างหนึ่งครับท่านผู้ชม มีความ แล้วนี่ผมขอดูนี่หน่อยนี่คืออะไร อ๋อกิ่งไม้ผมรู้เรื่องละ มีความคิดดีๆอย่างหนึ่ง ถ้าผมจะทำอะไรบางอย่าง ก็คือว่าเราจะทอดไอ้ตรงนี้แล้วก็ตัดนี่ออก กิ่งไม้ก็ไอ้นี่ไว้ปิดอย่างนี้ไว้ ง่ายง่าย รูด้านล่างคืออะไรอ่ะ อ๋อเข้าโหลดเข้า chapter 3เหรอ ไม่เอาดิ เอา ไอ้ข้างบนยังไม่ได้เข้าไปเลยเพื่อน Restart level ได้ไหม โหลด checkpoint ได้ไหม ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวผมต้องเล่นใหม่ครับสักครู่หนึ่ง โอเคนะครับมาถึงตรงนี้แหละ มีอะไรบ้างวะเนี่ย เข้าได้ปะเนี่ย เข้าไม่ได้แล้วกูปะโถเอ้ย เข้าไม่ได้ตั้งแต่แรกก็บอกมาดิ ชิบหาย เข้าฟรี <laughs> เล่นฟรีครับโอ้โหเล่นฟรีแบบใช้เวลาแค่2 นาทีเองอะคิดดูดิ แบบว่าเล่น ไปแล้วแล้วเรามาเล่นอีกรอบนึงเหมือนกัน เฮ้ยมันโถเอ้ยเดี๋ยว กูไม่ชัดจบเลยเวเลย มาแล้วเว้ย เอา คัดซีนเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหแม่โจ้ <laughs> แอบมองอะไร เพื่อน
What should I do?
อันนี้ขึ้นไปไหนวะเนี่ย เพื่อ อุ้ยลืมเลยชิบหายแล้วกูรู้ ชิบหายแล้วกรู ชิบหายแล้วกรู ผมเข้าใจแล้วผมเก็ตมุกละเก็ตมุกละ ผมเก็ตมุกละ เดี๋ยวเราต้องส่งเต่าขึ้นไปข้างบน ไอตัวเราเนี่ยผมรู้แล้วตัวเราก็ขึ้นตรงนี้ ผมรู้ความหมายแล้ว มาขึ้นไป มันขึ้นได้แค่นี้เหรอ จะบอกนะต้องทอดสะพานให้เขา แบบนี้ก็ได้เหรอต้องขออภัยในเสียงนกนะฮะ โอเคแล้วก็แบบนี้อุ้ยไม่ได้ แบบนี้ โอเคเป็นทางขึ้นให้เขาเรื่อยๆนะครับเราไปตรงนี้ไม่ได้แน่นอน 100%
Yes.
มาเลยเพื่อนเดินมา เดินมายัง โอเคเพื่อนเราเดินมาแล้วเราก็โดดเกาะตรงนี้ เดี๋ยวมาดูผลงานของเรานะครับ ไม่มาวะ เอ้าทำไมอะ ทำไมอะ มันมาไม่ได้หรือยังไงเพื่อน มันต้องมาได้ดิ มันพยายามขึ้นครับแต่ขึ้นไม่ได้ เวเลยมึงโดดขึ้นสักหน่อยก็ดี ต้องไอ้นี่ใหม่อีกแล้วโอ้พระเจ้าช่วย กล้วยทอด เหมือนแบบมันขึ้นไม่ได้อะ อย่างนี้น่าจะขึ้นได้แล้วมั้งเนี่ย นิดนิดหน่อยขึ้นไม่ได้โอเคมาแล้วมาแล้ว อึ๊บ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเจ็บมือแน่นอนเจ็บมือแน่นอน เจ็บมือแน่นอน yes นั่นไง <laughs> เดี๋ยว แหมรอดักเรารอดักเรา ไม่ได้แดกครับเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมก็ต้องขอหยุดกันตรงนี้ก่อนละกันเนาะก็หวังว่าทุกท่านชอบกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย